น้องหยอกกันแต่เช้าเลย ดูดู แกล้งกันครับเฮ้ยเพื่อนสองคนเพื่อนสนิทกันเด้เนี่ย เพื่อนซีกันเนี่ย ชอบหยอกกันได้สองพี่น้องอะไร เฮ้ยน้องก็ร้องเลยไม่สู้พี่ วิ่งหนีเฉย เอาเร็วเร็ว ทองแท้เร็วอย่ายอมแพ้ ทองแท้เร็วอย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ลูกอย่ายอมแพ้ <laughs> หยอกกันหยอกกัน เล่นกันพี่น้องเล่นกันน่ารัก อย่าเล่นน้องแรงอย่าเล่นน้องแรง พี่รวยครับ <laughs> ผมหยอกน้องครับ
จัดการมันเลยดำปึ๊ดน่ะ
ว่าไงครับ พี่มรวยแกล้งผมผมเหนื่อยครับ นึก มาเร็ว เอา มาเร็วอย่าเล่นกันเร็วๆมานี่ อย่าไปไกลเร็วๆมานี่เร็ว พี่รวยครับ ออกมาแล้ววิ่งมาหาแม่วิ่งมาวิ่งมาเลยเข้ามาทางนี้สิ มาทางนี้ลูกมาทางนี้วิ่งมาทางนี้ ไปแล้วไปแล้ว ไม่มีใครให้ถ่ายแล้วทุกคน ไปกันหมดแล้ว จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน